สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สิมาแห่ไพ่เนาะแห่ไพ่ขึ้นเฮือนย่าเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เตรียมตัวแห่เนาะ เตรียมตัวแห่ไพ่เนาะแห่ไพ่ขึ้นเฮือนย่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วเตรียมตัวอยู่ อันนี้ไพ่เด้อไพ่เด้อนี่ไพ่ไพ่ <laughs> เจ้าสาว <laughs> คืองามแต่ว่าน้องโมนี่หวะ ป้าตัวงามเปิ้นเบิ่นเบิ่งสิถ่ายรูปเอา หนึ่งเดี๋ยวเอามาใกล้ๆมันชุดกันยืนดีๆ หนึ่งสองสามนี่ นี่ เตรียมแล้วไพ่ได้นี่เนี่ยไพ่ได้นี่เนี่ยงามกว่าหมู่นี่ <laughs> ไพ่ได้นี่ <laughs> ได้บ่ได้มีตู้ป่ะ หอดยามแห่ได้แห่ไปเลยแหละ
ทางนี้แล้วเนาะ เขาพามาขึ้นเรือนแต่ทางนี้แล้วหา
ทางปุ่นเพิ่นก็เพิ่นว่าบ่ทันได้อันนี้แต่ก่อนแล้วสิให้ขึ้นก่อน
เออแต่ถ้าพูดกะหาไว้เตรียมไว้
เจ้าบ่าวก็ไปนั่งถ่าอยู่หอแล้วว่าเนาะอยู่พักควันแล้วว่า เจ้าบ่าวก็ไปนั่งถ่าอยู่พักควันแล้วว่า
นี่จะมายืนมึง ยืนทางร้อยนี่มัน
ตำกัน โอ้คุณน่ะน้อยทั้งนั้น เพลงกับบ่มีนะเฮ้ยมันก็บ่ม่วนแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าจะหลดไปกับไป
ปาด
ไพ่ไปก่อนโลดยางก่อนโลดไพ่นะ
ไพ่ย่างก่อนบ่ได้ไว้ผู้เฒ่าย่างก่อน เออ
เอาเลยไพ่สิเปิด
ไพ่จ้อง
ห้องก่อนเอาเลยทางไหน
นั่นแหละได้เมา เอาหลอกเขาเนี่ยมันจะ ย่างไว้หลายโอ้ย ไพ่ก็ได้
ไพ่ผ้าอยู่เพื่อน
ไพ่ผ้าขึ้นเฮือนหญ้าแห้งย่างบึบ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 ไป
ໄປ ຍ່າງ ໄດ້ແລ້ວ ຄ່ອຍຍ່າງ.
ຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍຄລິບ. ແຫ່ນະແມ່ <laughs> ແຫ່ນະແມ່ ໃຜຊິແຫ່ກໍໄດ້ ຢ່າຟ້າວຍ່າງໄວ້ແລ້ວກໍເຈົ້າສາວກໍປູ້ ຖ້າຜູ້ເຖົ້າແນ່ ເມື່ອຍເດ້ <laughs> ຜູ້ເຖົ້າຍັງຢູ່ໄກເດ້ ເຈົ້າສາວເລີຍວິ່ງໆໄປ. ເອີ ເນາະ. ແຫ່ນະແມ່ ຮະ ໃຫ້ມາຕຳແລ້ວນະ ເຫັນຄົນຫຼາຍປານນີ້.
ຍ່າເອີຍ ຍ່າເອີຍ ເອົາລູກໄພ້ເດີ.
ເອີ ເອົາເດີ ມາເລີຍເດີ. ເອີ ຍ່າລະວ່າ <laughs> ເອົາເດີ ມາເອົາລູກໄພ້ເດີ ເປີດເພງນະແມ່ ເພງອະນະ ເພງອະນະ. ຈົນວັນເຈົ້າລົງໄປ. ປ່ຽນເພງດີກວ່າ.
ຍ່າເອີຍ ເອົາລູກໄພ້ເດີ.
ທາງໄປແຖວນອກ ທາງນີ້ມາເວົ້າທາງນີ້ນະ ທາງນີ້ບໍ່ເປັນ ດຽວເຮົາເວົ້າຕອນເຂົ້າເຮືອນເຂົາຍັງບໍ່ເວົ້າ ໄປ ດຽວບໍ່ມີ
ອັນນີ້ແຫຼະງ່າຍໆນະ. ອັນນັ້ນແມ່ ຍ່າມາລູກໄພ້ນັ້ນ ເພິ່ນບັດຢືນງົງຢູ່.
ບໍ່ມາເອົາຈັກເທື່ອ ເອົາຄືນເມືອໄດ້.
ເອີ ບໍ່ເອົາແລ້ວຄືນເມືອໄດ້ຕິ ມັນແດດ.
นี่ นี่ ย่าก็ไปเลยเด้ ย่าใหญ่ เด้ <laughs> เออ เฒ่าแก่บ่เอาบ่
เข้าไป เข้าไป
เกิบเปรี้ยวมาจอดไกลแท้ เอ้ย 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 ม่วน ม่วนผา
ฟังเด้อลำตะไคร้น้องสิไปเว้า เบาฟังน้องเอ๋ย เอาความจริงมากล่าวใส่กัน
เอ้า ไปลี้ไสอีกแล้วเจ้าบ่าวนะ
อันนี้มาตำหลังเฮาได
เอ้า มาก่อนได
มาก่อนนะ
เออ
มันยังจัดอยู่ในหั้นหลังเฮามา
เอ้า เฮาเห็นมันย่างมาก่อนไดเจ้าบ่าวนะ เด้เจ้าบ่าวเนี่ยค่ะ ดอกแก้ว อย่าว่าไม่เจ้าสาวนะ
มาพี้ มานี่ มาพี้ มานี่
<laughs> เขาเด้อ
งามอย่างดี
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงนั่งลง
ตัวเดียวมีเดียวสั่ง
เอาผูกแขนมาดิ เอาผูกแขนแล้วมาผูกแขนเด้อ
ลงกับปิดก่อน ใส่มันจัง แนว
เอา ใส่ไพ่ผูกแขน
ไปอยู่พุ่นแหละ
เริ่ม ฟังแล้ว
<laughs> ร้านยังมายากอยู่นะแม่
<laughs>
<laughs> ບໍ່ຕ້ອງໄປຖ່າຍທາງນັ້ນເລີຍ ເບື້ອງນັ້ນມັນແຈ້ງ เห็นหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ตื่นไหน
ມັນຄືຕັດຂອງເຮົາ.
ມາເດີ້ ເດີ້ ຜູ້
ນອນລົງ.
ເຈົ້າ
ກໍນອນລົງ ເອົາເຂົ້າເອົາໄຂ່ມາປ້ອນ.
ໄຂ່ ໄຂ່ບໍ່ມີ.
ໄຂ່ບໍ່ມີ ເອົາເຂົ້າຈ້ຳໝາກພິກມາ.
ເອີ ຈ້ຳໝາກເຜັດ
ກ່ອນ. ເອີ
ເຈົ້າກໍບໍ່ແຕ່ງນະ.
ໝົດແລ້ວ.
ແລ້ວໄດ້ໄປນຳນະ.
ໃຊ່ ອີ່ແລ້ວແມ່ສານນະ.
ມີພາເຂົ້າແລ້ວ.
ມີພາເຂົ້າແລ້ວ ພາເຂົ້າປ້ອນໄຂ່ ປ້ອນຫຍັງ ປ້ອນໄຂ່.
ໄປຫາພາເຂົ້າ
ມີໄຂ່ ນ້ຳຕານ
ເອົາເກືອກັບນ້ຳຕານ.
ໄປແມ່ລູກ ເກືອນ້ຳຕານ ອ້າວ ເຂົ້າມາ ມາກັດ
ນີ້ ນີ້ ອອກໄປນີ້ກໍໄດ້ນີ້.
ໄດ້ຄືກັນ ໄປຈັບເອົາມາ ໄປແຕ່ງເອົາມາແລ້ວ.
ແກະດອກ.
ນອນ.
ດຽວມັນຈະເປັນເອົາສາດ.
ນ້ອຍໆ ກໍບໍ່
ໄປເອົາພີ່ ບໍ່ໃຫ້ເຮັດ ພີ່ໄປເອົາ.
ນ້ຳຕານກັບເກືອ
ນ້ຳຕານກັບເກືອ ມີຢູ່ ນ້ຳຕານກັບເກືອມີ.
ແລ້ວມັນເຮີ້ຍ
ເອີ ແມ່ນ
ໄດ້ເຮັດໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໃຫ້ມັນ
ເອີ ບັກເຜັດຜົງເດີ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານວ່າເຮີຍດອງ ເຫັນບໍ່ວ່າ ດຽວວ່າຈູບພະລະແລະ.
ແມ່ນຍັງມີລູກແຫຼະ ລູກໃຫຍ່ແຫຼະ.
ອາການປີດຽວ ລູກເປັນ 9 ປີ 10 ປີ.
<laughs> ເອົາປີດຽວຄືອັນໄດ້ລູກໃຫຍ່ໄວແທ້.
ຈັບທຸກຢ່າງຄົນລະຄຳ.
ມືຊ້າຍປ້ອນອັນ
ປ້ອນ ປ້ອນຊ້າຍ
ຍ່າໃຫຍ່ ເອົາ ຍ່າໃຫຍ່ຫາງນ້ອຍ ຍ່າໃຫຍ່ຫາງນ້ອຍ.
ມາຢູ່ພີ້ນະ ອັນນີ້ເບິ່ງ ມາຢູ່ທາງໜ້າ ມາພີ້ກໍໄດ້.
ຈັບພ້ອມກັນ ຈັບ
ຈັບເຜັດຫຼາຍແທ້.
<laughs> ຕາຍບາດນີ້
ໝາກເຜັດເບິດຊອງ.
ເປັນຄູ່
ໄປໃຫ້ຄົນລະຄຳ. ກິນໝາກເຜັດເບິດຊອງ.
ເອີ
ຈ້ຳນ້ຳຕານກັບນ້ຳຕານນຳກັນ.
ຈ້ຳເລີຍ ຈ້ຳ ເອີ
ສະບາຍ.
ຈ້ຳໝາກພິກ.
ເອີ ຄືຊິບໍ່ເຄີຍເນາະ ຜູ້ນີ້ເນາະ. ເອີ
ຄົວກ່ອນ ໃຊ່
ເອີ
ເຄີຍໄປງານກໍເບິ່ງວ່າ
ບໍ່
ເຄີຍເດ້ ບໍ່ເຄີຍບໍ່?
ຈ້ຳໝາກເຜັດບັດນີ້ ຈ້ຳໝາກເຜັດເບິດຊອງ.
ນ້ຳເດ້ຊະ ບໍ່ມີນ້ຳ.
ຈ້ຳແຮງແລ້ວ ໄປນ້ຳ ໄປນ້ຳນະ
ເອົານ້ຳ.
น้ำตาลเด้ ยัง เอาน้ำมาแน่ อดทนแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาว ทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งหวานอันนี้แหละ
เอาออกบ่ปลาขาวนี่
ออกแล้วเฮ้ย จะไปหมุดจื้อ หญ้า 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 บ่ได้ หาพ่อครัวแม่ครัว โสดเด้อ โสดเด้อ โสด จิบจิบ จิบจิบจิบ
โสด ผัวติดกับเมียติด
มึงมีผัวได้บ่ แกงแม่ครัว แกงแม่ครัว
เชะ เชะ เบิ่งกี่เขา เบิ่งนะ เบิ่ง
ยำสลัด ยำสลัด กระปุ้น กระปุ้น
ใจกล้องคือขนาดเนาะ ตอนแรกอะไรมาจับกล้อง คือว่าอะไรนี่นะ
ยังว่าว่าอะไร โทรหาแต่เช้าก็บ่ฮับ
ไก่